อนุบาลหนองหานวิทยายน พ่อหลวงภูมิพลท่านทรงพระราชทานนามให้
แหล่งศึกษาดีงามด้วยศักดิ์ศรีเกียรติไกร ดังพื้นธงไทยโบกสวัยทั่วแดนควานงาม
ปฏิบัติตามความพอเพียงเคร่งคิดทำเป็น
เคร่งคิดทำเป็น
ภาษาอังกฤษเด่นในเทคโนโลยีนวัตกรรม
นวัตกรรมการเรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม จรรยาล้ำนำประชาธิปไตยเพื่อไทยวัฒนา
เราเถิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคคี
เราเถิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคคี
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่3วิชาหนาเจ้า จากประถมกอกาฉบับหอสมุดแห่งชาติ ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่3เล่ม2การอ่านทำนองเสนาะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงา ว่าโง่ ลางคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร ไม่มีสวัสดีมงคล
สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคนพบกับหรรษาภาษาไทยกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์คุณครูกุ๊กกิ๊ก อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ คำคล้องจองคำขวัญ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง คำคล้องจอง 2 และ 3 พยางค์ ที่มีตัวสะกดมาตราเดียวกันเสียงสระเหมือนกัน เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนที่เราจะเรียนในเนื้อหาเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนลูก ว่ามีอะไรบ้างจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1บอกความหมายและลักษณะของคำคล้องจองที่ใช้สระเดียวกันมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน 2. แต่งคำคล้องจองที่ใช้สระเดียวกันมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน และข้อที่ 3 กระตือรือร้นในการทำกิจกรรม เด็กๆพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย วันนี้คุณครู มีภาษาสนุกกับคำคล้องจอง ไปบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษดูซิว่า มันจะเข้ากันได้ไหมเอ่ยมันจะเข้ากันได้ไหม คำแรก go go แปลว่าไป ไก่แปลว่า เห็น เห็นแปลว่า see he แปลว่าเขาผู้ชาย eye แปลว่าตา ขา แปลว่า leg egg แปลว่า ไข่ ใส่แปลว่า put ใส่แปลว่า put foot แปลว่า เท้า และก้าวแปลว่า nine อีกรอบหนึ่งลูก พร้อมกันตามคุณครูเลย go แปลว่าไก่โทษทีลูก go แปลว่าไป ไก่แปลว่าเห็น เห็นแปลว่า see he แปลว่าเขาผู้ชาย eye แปลว่าตา ขาแปลว่า leg egg แปลว่าไข่ใส่แปลว่า put foot แปลว่าเท้าก้าวแปลว่า nine นี่คือ ภาษาสนุกกับคำคล้องจองเอามาบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษทำให้เกิดความไพเราะและเด็กๆจะจำได้ง่ายขึ้นได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยในตัวนี่คือ ความสำคัญของคำคล้องจองอีก อย่างหนึ่งทีนี้ เราไปดู กันต่อเลยลูก คำคล้องจองคืออะไรเอ่ยคำคล้องจอง คำคล้องจองคืออะไรเด็กๆลืมกันหรือยัง คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน เราเรียนในคลิปที่แล้วคือ คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดก็คือแม่กอกาแต่วันนี้เราจะมาเรียนคำที่มี เสียงสระเดียวกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน2และ3พยางค์เป็นคำคล้องจอง ทีนี้เรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์ สองพยางค์ก็คือมีอยู่สองกลุ่มลูกกลุ่ม ที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองคือกลุ่มข้างหน้ากับกลุ่มข้างหลังสองกลุ่ม พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้เขาเรียกว่าพยางค์ ทีนี้ เรามารู้จักคำคล้องจองสองพยางค์กันเลย ดูคำกลุ่มแรก คำที่สองของกลุ่มหน้าคำคล้องจองสองพยางค์ก็คือคำที่สองของกลุ่มหน้าจะไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มหลังเอาอีกครั้งหนึ่งลูก คำที่สองของกลุ่มหน้า กลุ่มหน้าจะมีอยู่สองคำเนาะคำที่สองของกลุ่มหน้า จะไปคล้องจอง กับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง ของกลุ่มคำหลังนี่คือลักษณะของคำคล้องจอง สองพยางค์ อย่างเช่นคำว่า ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มเด็กคิดว่าอะไรลูกคำที่สองของกลุ่มหน้าคือคำว่าอะไรลูก คำว่าแย้มคำว่าแย้ม ต้องไปคล้องจองหรือไปสัมผัสกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังของกลุ่มคำหลัง ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มอะไรลูกแจ่มใส สระเสียงสระคือสระอะไรลูกสระแอ อยู่ในมาตราแม่กลม วรรณยุกต์อะไรก็ช่าง อันนี้เราไม่เอามาเป็นเกณฑ์ลูกวรรณยุกต์เอกโทตีใส่ได้หมดแต่ขอให้มีความหมายยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มกับคำว่าแจ่ม ยิ้มแย้มแจ่มใสรู้จักไหม ก็คือเจอหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสมาดู คู่ต่อไปเลยน่าเห็นไหมคุณครูโยงให้แล้วนี่เห็นไหมสีแดงๆโยงแย้มกับแจ่มแย้มกับแจ่ม ตกลงไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย เก็บหอมเก็บหอม คำที่สองของกลุ่มหน้าคือคำว่า หอมหออมหอม เก็บหอมอะไรลูกเก็บหอมอะไรได้ เก็บหอมในสวนได้ไหมไม่ได้ไม่คล้องจอง ต้องเก็บหอม รอมริบ เก็บหอมรอมริบ คำที่สองของกลุ่มหน้าคือคำว่าหอม คำที่หนึ่งของกลุ่มหลังคือคำว่ารอมหอมกับรอมคล้องจองกันเก็บหอมรอมริบก็คือคนที่ประหยัดอดออมลูก มีเงิน เหลือจากซื้อขนมแล้วก็มาหยอดกระปุกออมสินนี่เขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบ ทีนี้ไปดูตอนเอ้ย คำคล้องจอง สองพยางค์ต่อไปตัวอย่างต่อไปอ่อนน้อมอ่อนน้อม คำที่สองของกลุ่มแรกคือคำว่าน้อมน้อมอ่อนน้อม เราต้องหาสระอกับ แม่กลมลูกอ่อนน้อม ค้อมได้ไหมลูก ค้อมอาจจะได้ ค้อมอาจจะได้ดูตัวสิ อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนคำว่าอะไรลูกคล้องจองกันน้อมกับคำว่า ถ่อม น้อมกับคำว่าถ่อม สระอมาตราตัวสะกดคือแม่กลมแม่กลมแม่กลมคือมอม้า อ่อนน้อมถ่อมตนก็คือคนที่ กิริยามารยาทเวลาเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะเขาเรียกว่าคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเด็กที่น่ารัก คำต่อไป คือคำว่าก่อร่าง ก่อร่าง คำที่สองของกลุ่มแรกคือคำว่าร่างสระอะไรลูก สระอะไรเอ่ย สระอาตัวสะกดคือ แม่กงแม่กงคำว่าร่าง ร่าง ข้างได้ไหมลูก ได้ ข้างได้ สร้างได้ไหมลูก สร้างได้ ก่อร่าง สร้างตัว คำว่าร่างไปคล้องจองกับคำว่า ตัวแรกของกลุ่มที่สองคือคำว่าสร้างเก่งมาก ก็คือคำว่าร่างกับคำว่าสร้าง ก่อร่างสร้างตัวก็คือคนยังไงลูก คนที่เริ่มเก็บหอมรอมริบเริ่มที่จะ สร้างหลักปักฐานนี่เขาเรียก คนแต่งงานใหม่ๆก่อร่างสร้างตัวเริ่มเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้าง บ้านซื้อรถนี่เขาเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวคำต่อไป บาปบุญ อะไรลูกคุณโทษเสียงสระอุ แม่กลแม่กล เราเรียนมาแล้วมาตราแม่กลบาปบุญคำว่าบุญกับคำว่าคุณ บาปบุญคุณโทษเป็นยังไงลูก บาปบุญก็คือคนที่รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักความดีความชั่วพวกนี้ ความดีความชั่วต่างๆบาปบุญคุณโทษ บาปคนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นทุกข์เขาเรียกว่าบาปคนที่ทำให้คนอื่นมีความสุขเขาเรียกว่าบุญบุญได้บุญ ได้บุญ คำต่อไปเห็นพ้อง อะไรลูก ต้องกัน คำว่าพ้องกับคำว่า ต้อง คำว่าพ้องกับคำว่าต้อง เสียงสระอมาตราตัวสะกดแม่ ก้งแม่กงงองูเห็นพ้องต้องกันหมายถึงอะไรลูก หมายถึงว่ามีความคิดเหมือนกัน ใครประชาธิปไตยใครเห็นด้วยยกมือขึ้นนี่ยกมือเพียบทั้งห้องนี่เขาเรียกว่าเห็นพ้องต้องกันไปไหนไปด้วย ไม่มีการขัดคอกันเห็นพ้องต้องกันสามัคคีกัน ไปในทางที่ดีเอาคำต่อไปเลยต่อไปมาดู คำคล้องจองสามพยางค์แล้วยากขึ้นมานิดนึง แต่ไม่เกินความสามารถของเด็กๆคำคล้องจองสามพยางค์ ใกล้จบแล้วลูกคำคล้องจองสามพยางค์ดูซิเป็นยังไง คือคำที่สามของกลุ่มหน้าทีนี้ คล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของกลุ่มหลัง เราต้องเข้าใจตรงนี้เราถึงจะ สามารถทำให้เป็นคำคล้องจองได้ลูกไม่ใช่ว่าเอาไปวางไว้ตรงไหนตรงโน่นนี่นั่น ไม่เลยไม่ได้มันไม่สัมผัสคล้องจองมัน ภาษาจะไม่เกิดความไพเราะนี่คือเสน่ห์ของภาษาไทยของเราก็คือ มีความไพเราะมีความไพเราะแตกต่างจาก วัฒนธรรมทางภาษาของประเทศอื่นเพราะว่าภาษาเราเป็นภาษาที่ไพเราะดังนั้นเราต้อง ช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยเราใช้ให้มันชัดเจนออกเสียงให้ชัดเจน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์กันเลย ต่อความยาวต่อความยาวเห็นไหมมีต่อความยาวเอานิ้วขึ้นมานับ ต่อความยาวสามพยางค์ ได้สามพยางค์คำที่สามของกลุ่มหน้าคือคำว่าอะไรลูก ยาว ทีนี้มาดูคำที่สองของกลุ่มหลังสิลูก สาวความยืดต่อความยาวสาวความยืดเขาบอกว่าไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็ได้ลูกคำที่หนึ่งก็คือคำว่า สาวสระอาสระอากับแม่ เกิลสาวเอาสาวเอา ยาวสาวต่อความยาวสาวความ ยืดก็คือพูดไม่รู้จักจบลูกครับไม่รู้จักจบ ต่อความยาวสาวความยืดไม่รู้จักจบสักที นี่เขาเรียกว่าต่อความยาวสาวความยืดทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ดีไม่ดี ต่อไป ขิงก็รา ขิงก็ราสระอะไรลูกสระอาตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะลูกครูมายกตัวอย่างเฉยๆคำคล้องจองให้มีสามพยางค์ขิงก็ราอะไรลูกสระอา นาได้ไหมลูก ได้แต่ดูซิว่ามันจะใช่ไหมมันจะใช่ ตรงกับใจคุณครูกับเด็กๆไหมจะตรงกันไหม ขิงก็ราข่าก็แรง รู้จักขิงไหมลูก ขิงเป็นยังไงเวลาเรากิน เผ็ดข่าเป็นยังไงลูกเผ็ด ขิงก็ราข่าก็แรงเผ็ดกับเผ็ดเจอกัน ก็คือคนไม่ยอมกันลูกต่างคนต่างเผ็ดใส่กันต่างคนต่างก็ ถกเถียงกันเนี่ยขิงก็ราข่าก็แรงดังนั้น เราอย่าเป็นขิงก็ราข่าก็แรงใส่กันไม่ดีเราต้องรู้จัก ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันลูกดูต่อไป ดูต่อไปเลย ตัวอย่าง ตัวอย่างคำต่อไป ยิ้มด้วยปากยิ้มด้วยปาก คำว่าปาก สระอากับเป็นกกยิ้มด้วยปาก ถากด้วยตาถากด้วยตา คำว่าปากกับ ถากเก่งมากสระอา กับแม่กกปากกับถากยิ้มด้วยปากถากด้วยตา ยิ้มด้วยปากนี่ดีอยู่ด้วยดีอยู่ด้วยลูกยิ้มด้วยปากแต่มันมาจบตรงที่ถากด้วยตานี่ไม่ดีเลยคำว่าถากนี่ไม่ดีเป็นก็เลยเป็นสำนวนที่ คนที่ เสแสร้งหน่อยก็คือยิ้มด้วยปากถากด้วยตาคือเสแสร้งไม่จริงใจเขาเรียกคนยิ้มด้วยปากถากด้วยตา ภาษาบ้านเราเรียกว่า มองบนภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ามองบนการมองบนไม่ดีไม่ดี ดูต่อไป คือคำว่า ตัดไม่ตาย ขายไม่ขาด คำว่า อะไรลูกตายกับขาย ตัดไม่ตายขายไม่ขาดคืออะไรลูก คือตัดไม่ตายขายไม่ขาดคือยังมีพันธะยังเป็นห่วงกันอยู่ ไม่ตายขายไม่ขาดก็คือยังมีความห่วงใย ซึ่งกันและกันอยู่ ดูคำต่อไปคำว่า มือถือสาก ปากถือศีลศีลนะลูกศีลต้องใช้สระอีนะลูกบางคนไปบอกว่าศีลผิดต้องปากถือศีลศีลสระอี มือถือสากปากถือศีล เป็นยังไง มือถือสาก มือถือสากปากถือศีลก็คือคนที่ทำบุญแต่ว่าเบื้องหลังนี่ ชอบไปวัดไปวาแต่ว่าเบื้องหลังนี่ อาจจะมีเอามาจากการไปทุจริตคนอื่นมา มือถือสากปากถือศีลเอาเงินที่ ทุจริตคนอื่นมาแล้วเอามาทำบุญแล้วบอกว่าตัวเองดีอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้เขาเรียกว่ามือถือสากปากไปถือศีลไม่ดีคนประเภทนี้ ไม่ดี ไม่ดี ทีนี้เด็กๆเรียนในเนื้อหา คำคล้องจอง2พยางค์3พยางค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่าเด็กๆทุกคนคงเข้าใจในเนื้อหาถ้าเข้าใจแล้วให้เด็กๆทุกคน ทำแบบฝึกหัดเขียนวันที่และลูกเตรียมสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ทำวันไหนเขียนวันนั้นล่ะ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้ข้างบนสีฟ้านี่ลูกเขียนลงในช่องว่างให้เป็นคำคล้องจอง มีคำว่าวาววับ ตามหา เรียนรู้ บาดตายฝันหวาน เรียวสวยยากนาน วานซืน หลังจาก เขียนบันทึกเรียบร้อยแล้วเข้าใจแล้วให้เด็กๆลงมือทำเลยเสร็จแล้ว ส่งคุณครูส่งมาให้คุณครูตรวจ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใน เนื้อหาต่อไปสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้าเด็กๆทุกๆคน